สวัสดีครับคุณผู้ชมคุณผู้ฟังที่เคารพรักทุกท่าน มาพบกันนะครับในช่องระพิน channel วันนี้จะได้นำเสนอ การพยากรณ์ ดวงชะตา ของชาวราศีพิจิก ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า มาดูกันว่าชาวราศีพิจิกจะเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับในปีนี้ สำหรับท่านที่ไม่ทราบว่าตนเองเกิดราศีอะไรกันแน่ แนะนำนะครับให้ไปผูกดวง ในเว็บไซต์ ต่างๆที่มีบริการผูกดวงดูก่อนนะครับว่าลัคนาของท่านนั้นอยู่ราศีอะไร แล้วค่อยมาฟังการพยากรณ์ของเรานะครับ ชาวราศีพิจิกในปีนี้จะเป็นปีที่ คลื่นลมแรง คือ ถ้าเจออะไรก็เจอ เป็นลักษณะของแรงนะครับ แรงในที่นี้อาจจะเป็นโชคดีๆ ถ้าโชคดีนี้ก็คือแบบเต็มที่เลยนะครับ ท่านจะได้รับความ โชคดีแบบเต็มอ่ะ คือเข้ามาก็ เปลี่ยนแปลงวิถีชีวิตของท่านได้นะครับ ให้เห็นได้ชัดนะ จาก หน้ามือเป็นหลังมือหรืออะไรอย่างนี้นะครับ ค่อนข้าง ค่อนข้าง หรือว่าถ้าเป็นอุปสรรคก็ ก็ ก็แรงอยู่นะ เพราะฉะนั้น เอ่อ ไม่ว่าจะเป็นด้านดีหรือด้านบวกนะครับ ขอให้ท่านเตรียมใจไว้นะครับ สำหรับอะไรที่จะเข้ามา แต่ดูแล้วเนี่ยนะครับ จะเป็นแนวโน้มของสิ่งที่ดีมากกว่า นะครับ เป็นสิ่งที่ดีมากกว่า ดีแบบแรงๆเลยแหละ ท่านก็จะรู้สึก ภาคภูมิใจนะ เป็นความสำเร็จที่ทำให้ท่าน เอ่อ ท่าน เอ่อ ทำให้ท่านภาคภูมิใจนะครับ อะไรที่ได้มาอย่างรวดเร็วปรุดปราดนะครับ คาดไม่ถึง อะไรอย่างเนี้ยนะครับ เอ่อ หรือว่าเป็นดวง ที่จะเดินทางค่อนข้างบ่อยนะครับ ในช่วง ปีนี้ คือจะอยู่ไม่ค่อยนิ่ง อยู่ไม่ค่อยติดที่ เดี๋ยวก็ไป นู่น เดี๋ยวก็มีภารกิจตรงนี้ตรงนั้นอะไรเนี่ยนะครับ ก็จะค่อนข้างวุ่นวายนิดนึง เอ่อ มาดูเรื่องของการเงินกันบ้างนะครับ การเงินของชาวราศี พิจิก ก็ อยู่ในเกณฑ์ที่ดี เพราะ เอ่อ ไม่ว่าท่านจะเดือดร้อนนะ ท่านจะจะมีผู้ที่ อุปถัมภ์ช่วยเหลือในเรื่องของการเงิน ก็เรียกว่าเป็นคนที่มีคอนแทคดีนะครับ คือสามารถจะได้รับการอุปถัมภ์ช่วยเหลือสนับสนุนในเรื่องของการเงิน รวมทั้ง เอ่อ เงินเก็บของท่านนะ ก็จะเป็นปึกแผ่น จะมีรายรับที่ ที่สม่ำเสมอที่ดี ดูแล้วเนี่ยนะครับ การเงินก็ ไม่ติดขัด ถึงติดขัดอย่างไรก็มีคนช่วย พูดง่ายๆเถอะนะครับ เอ่อ รายจ่ายก็เป็นไปตามปกติ แต่ว่ารายรับโอเคนะครับ จะมีเงินเก็บหรือว่าสามารถจะ เอ่อ มีทุนสำรองต่างๆนะ เพราะฉะนั้นก็สิ่งที่เกี่ยวกับเรื่องการเงินนี้ก็ไม่ค่อย ไม่ค่อยน่าห่วงนะครับ รวมถึงทรัพย์สินต่างๆด้วยนะครับ ไม่ว่าท่านจะซื้อจะขาย คือบางท่าน อาจจะสงสัยว่า เออ จะขายที่นี่จะขายได้ไหม ดูแล้วเนี่ยนะครับ เออ แม้ว่าจะเป็นที่ที่ขายยาก อย่างเช่นอยู่ไกล อย่างเงี้ยนะ ท่านก็จะขายได้ คือถ้าเป็นเรื่องของทรัพย์สินนะ ที่คนอื่นเขาขายยากๆอ่ะ ท่านก็จะขายได้ไม่ยาก อะไรแบบนี้นะครับ หรือว่ามีเกณฑ์จะได้นะ สิ่งพวกนี้มาก็ได้นะครับ อาจจะเป็นที่ดินที่อยู่ไกลๆหน่อย ดูรกๆหน่อย แต่ว่าได้ ได้ในราคาที่ท่านโอเคอ่ะ ไม่ ไม่แพงจนเกินไป อะไรอย่างนี้นะครับ ก็จะมีโชคพวกที่เกี่ยวกับเรื่องของทรัพย์สินพวกนี้นะครับ มาดูเรื่องเกี่ยวกับความรักกันบ้าง ความรักของชาว ราศี พิจิกนะครับ เอ่อ ความรักของท่านก็ จะมีความ ปรองดองกันดีนะ มีความเข้าอกเข้าใจกัน คือคุยกันเหมือน เอ่อ เพื่อนปรับทุกข์กันนะ พูดง่ายๆเถอะนะครับ เอ่อ มีอะไรก็ จะปรึกษากันตลอด ช่วงนี้ก็จะคุยกันเยอะนิดนึงนะครับ จะเป็นช่วงแห่งการสื่อสาร เอ่อ ถ้าเพิ่งเริ่มคบกันก็เรียกว่าคุยกันเช้ากลางวันเย็นอะไรอย่างเงี้ยนะครับ แต่ถ้าเกิดมีเป็นชีวิตครอบครัวก็เรียกได้ว่า จะมีการปรึกษาหารือกันบ่อยๆ ชีวิตครอบครัวจะอบอุ่นดีนะครับ ส่วนท่านที่ ยังไม่พบความรักก็มีโอกาสจะได้พบ คนใกล้ตัวนะครับ อาจจะมาจากเป็นการเป็นเพื่อนก่อนนะครับ แล้วค่อยๆพัฒนาความสัมพันธ์มาเป็น ความรักที่แสนจะโรแมนติกก็ได้นะครับ อันนี้เป็นไปได้เลยนะครับ คนรักที่เริ่มจากการเป็นเพื่อน อืม ก็จะเข้าใจกันลึกซึ้งดีนะครับ มาดูเรื่องเกี่ยวกับเรื่องของสุขภาพบ้าง สุขภาพของชาว ราศี พิจิกก็ แข็งแรงดีนะครับ สุขภาพของท่าน ถ้าเป็นอะไรมาก่อนหน้านี้ก็ ทุกอย่างก็ถูกกำจัดไปหมดนะครับ สุขภาพก็ยังคล่องตัวเคลื่อนไหว ที่กระฉับกระเฉงนะ อืมก็เรียกได้ว่าจะดีเรื่องของเรี่ยวแรง บางท่านที่เคยอ่อนเพลีย เอ่อนอนไม่หลับอะไรอย่างเงี้ยก็อาการก็จะดีขึ้นนะครับ ความอ่อนเพลียก็จะหายไป รู้สึกน่าจะได้สมุนไพรหรือยาดีๆด้วยแหละช่วงนี้นะ คือถ้าเกิดมีใครเสนอ ผลิตภัณฑ์อะไรนะที่บำรุงสุขภาพ ก็ สามารถจะทดลองดูนะครับก็ จะช่วยเสริมสุขภาพได้เช่นเดียวกัน โดยรวมก็คือก็คือแข็งแรงนั่นแหละนะอาจจะไม่ต้องเสริมด้วยซ้ำไปก็ได้นะแต่ถ้าจะเสริมก็ ก็ จะไม่ได้เป็นพิษเป็นภัยพูดง่ายๆนะครับ มาดูเรื่องเกี่ยวกับ การเดินทางไกลบ้างนะครับ การเดินทางไกลถ้ามีการเดินทางไกลเกิดขึ้นในช่วง นี้นะครับชาวราศีพิจิกก็ ราบรื่นดีนะครับ ท่านจะสามารถ เดินทางได้อย่างปลอดโปร่ง ไม่ว่าจะไปทำงานไม่ว่าจะไปท่องเที่ยว มีโอกาสที่จะไปท่องเที่ยวในสถานที่แปลกๆบรรยากาศแปลกๆนะครับ แหวกแนวบางท่านอาจจะบอกทะเลหรือเปล่าหรือภูเขา อาจจะแปลกกว่านั้นอีกนะถ้าถ้าไป ถ้าไปทะเลก็ไปทะเลแบบ อันซีนอะไรอย่างเงี้ยนะครับไปเที่ยวแหล่งท่องเที่ยวแบบนั้นนะก็ก็ตื่นเต้นเร้าใจดีนะครับ มาดูเรื่องของการงานบ้าง การงานของชาวราศีพิจิกนะครับ ถ้าเป็นเรื่องงานช่วงนี้ ถือได้ว่าการงานของท่านนะครับ อยู่ในเกณฑ์ที่ ดีเพราะว่าจะมีจ็อบนะเหมือนกับมีงานโอ เอ่อต้องทำโอบ่อยๆมีงานจ็อบมีรายได้เพิ่มขึ้นจากการทำงาน เอ่อหรือว่าต้องทำงานหลายๆอย่างพร้อมกัน ช่วงช่วงนี้นะ จะเป็นโอกาสที่ดีในเรื่องของงาน อ่ะเธอทำนี้หน่อยอ่ะเดี๋ยวคนนี้ก็มาให้ทำนั่นเดี๋ยวคนนั้นมาทำนี่เพราะฉะนั้นงานก็ ก็มาเรื่อยๆนะพร้อมกับเงิน ตามดวงว่าอย่างนั้นนะครับ งานจะเนรมิตเงินมาแล้วงานก็ช่างเข้ามาชุกชุมเหลือเกินนะครับในช่วงปีนี้ถือได้ว่า จะเป็นลักษณะงานจ็อบนะครับงานที่ทำแล้วจบแล้วก็ได้ตังค์อะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็ดีเหมือนกันนะโดยภาพรวมนะครับถ้าท่านอยากจะทำบุญเสริมดวงนะครับสำหรับชาว ราศี พิจิกนะครับก็ สามารถจะทำ ในเรื่องของ ซื้อที่ดินนะถวายวัด เพราะว่าท่านโชคดีเรื่องนี้นะครับจะได้เสริมเรื่องนี้ให้ยิ่งเข้มข้นขึ้นไปอีกนะครับ ซื้อที่ดินถวายวัดอาจจะเป็นการสมทบอะไรอย่างนี้ก็ได้นะครับ หรือว่า ถ้าจะไหว้พระขอพรเนี่ยเหมือนกับว่า เอ่อจะเป็นแนวที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของ นักรบนักสู้นะเพราะว่า ดาวอังคารท่านเข้มแข็งนะครับ ก็จะช่วยเสริมสิ่งเหล่านี้อย่างเช่นไปไหว้ศาลพระเจ้าตากนะครับขอพรท่าน เอ่อ อย่างนี้เป็นต้นนะครับเกี่ยวกับเรื่อง การต่อสู้การรบพระนเรศวร อย่างนี้นะครับเป็นต้นนะก็จะช่วยเสริมให้ขึ้น เอ่อเสริมชีวิตให้เข้มแข็งนะ นะครับให้ดาวอังคารของท่านมัน ยิ่งเด่นชัดขึ้นไปอีกนะครับ ก็จะได้ผ่านพ้นอุปสรรคไม่มีอะไรมาแพ้วพานในปีนี้นะครับอันนี้ก็คือทั้งหมดของ ชาวราศีพิจิกนะครับ ดวงของท่านก็อยู่ในเกณฑ์ที่ ดีนะครับไม่ได้มี ปัญหาอะไรที่หนักหนาใดๆนะครับ ถ้า สนใจข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องโหราศาสตร์ก็อย่าลืมกดติดตามช่องของเราไว้นะครับ เพื่อที่เราจะได้พบกันแล้วก็นำข้อมูล ดีๆมาบอกกล่าวต่อท่านอย่างต่อเนื่อง สำหรับวันนี้ลาไปก่อนด้วยเวลาเพียงเท่านี้นะครับ พบกันใหม่ในโอกาสต่อไป สวัสดีครับ